โอ้ต้มยำมายัง
กำลังทำค่ะ
จะอิ่มแล้วค่ะ ข้าวจะหมดแล้วค่ะ
ค่ะ
ต้มยำยังไม่มาเลย
ไม่ให้ยุ่งเลยนะ
ไม่ ไม่หกอ่ะ ขอเก็บหน่อย เก็บหน่อยหก อย่าวุ่นวายเลยตอนนี้ เงยหน้ามองดูหมาม้าหน่อยสิ
น้องเก้า เอาครับ อืมตัดผมใหม่ไงส่งให้คุณย่าดูนะ ดีไหม
โอเค โอเค
อ้ำ
อ้ำ จ้ะ
อร่อยไหม อร่อยไหม